ไปครับ ไปครับ เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ อย่าโดนบล็อกเด้อเขาข้ามหน้าต่างใส่ เขาข้ามหน้าต่างใส่แล้วโอ้เขาข้ามหน้าต่างใส่แล้วครับ โอ้โห เขาข้ามหน้าต่างใส่ไปแล้วครับเมื่อกี้โอ้โหไม่มองอะไรเลยครับเอาแล้วเป็นเรื่อง โอ้โห ระวังโดนบล็อกครับวิ่งยาวๆครับโอ้โห ระวังโดนบล็อกนั่นแหละครับระวังโดนบล็อกผมบอกแล้วว่าระวังโดนบล็อกไม่โดนครับเอาแล้วครับผลได้อยู่พับเลยแล้วกันครับ อืม มองข้างหน้าครับมองข้างหน้าดีๆครับมองข้างหน้าดีๆมองข้างหน้าดีๆมีรีไซเลนโดดยังไม่โดนครับโอ้โห แล้วยังไงครับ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 วนครับวนแตกเลยครับ ไปครับ ใช่ครับ Discord ครับ เฮ้ยเอาดิแต่ไปไม่ได้ว่ะทุกคนไปต่อไม่ได้อ่ะมันเป็นเนินครับ มันเป็นไปต่อไม่ได้มันเป็นเนินครับมันเป็นเนินไปต่อไม่ได้ครับ แล้วไม่โดดครับไม่โดดครับโดดมาโดดตอนนี้ครับสามสิบวิผ่านครับเอาแล้วครับข้างหน้าเป็นแมทเทพครับ ข้างหน้าเป็นแมทเทพสามสิบวิผ่านครับเอาแล้วครับ no perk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  ยังไงครับไล่ทิศทางไปยาวๆครับยืนรอยืนรอ killer อยู่ไหนวะไม่รู้ครับยังไงดียังไงดีต่างคนต่างเอาแล้วครับตามเชิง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 เรียบร้อยครับไปต่อครับ ไปครับ โดนตีแน่นอนอย่างนี้ อุ้ยไม่โดนไปเลยครับยาวๆ โอ้โหไม่โดนเฉย จะโดนบล็อกระวังโดนบล็อกระวังโดนบล็อกครับระวังโดนบล็อก อ้าววิ่งกลับเฉยเลยครับแบบนี้ โอ้โหหนึ่งหนึ่งทีไหมอย่างนี้ไม้บ้านฟ้ายังอยู่ครับไม้บ้านฟ้ายังอยู่ครับแต่ไม่ไปครับ ไม่ไปครับไม้บ้านฟ้ายังอยู่แต่ไม่ไปครับไปยาวๆครับไปยาวๆครับระวังเขาจะออกเฟสตีระวังเขาบล็อกทางครับระวังเขาบล็อกทางนั่นแหละครับ ระวังเขาบล็อกทางครับออกเฟสตีเรียบร้อยเลยครับอืม ไปครับ หน้าแมทเทพครับ หรือเปล่าใช่ครับข้างหน้าแมทเทพครับ วิ่งยาวมาเลยครับ พับก่อนครับพับก่อนครับ พับก่อนครับ ไปครับตรงกลางแมปไม้มีครับกลางแมปไม้มีครับ กลางแมปไม้มีครับ รอบซ้ายก็มีครับเอาครับรอบเทพครับรอบเทพครับเอานะครับ รอบเทพยังไงครับพับเลยครับพับเลยครับวิ่งฉีกครับวิ่งฉีกครับทันครับทันครับทันครับด้วยโดดครับโดดครับไม่ทันจะเอาแล้วครับไปเรื่อยๆครับไปได้เรื่อยๆครับไปได้เรื่อยๆเขาเข้าเฟสเขารอบกลางแมปได้ครับเขารอบกลางแมปได้ใช่แล้วครับไปแล้วครับเห็นไหมครับว่าเขาจะไปเป็นช็อตๆโดยที่ไม่ได้มุ่งหน้าไปที่บ้านใหญ่เลยเห็นไหมครับเนี่ยครับคนที่เขาเล่นเก่งเขาจะเป็นแบบนี้ครับไปกันช็อตต่อช็อตครับโดยที่ไม่ได้มุ่งหน้าที่จะตะบี้ตะบันวิ่งเข้าบ้านใหญ่ไม่ใช่อย่างที่คิดครับ เนี่ยครับเขาจะไปกันช็อตต่อช็อตเลยครับไปทีละช็อตไปทีละที่ที่เขาเล่นครับ หนึ่งทีครับเข้าบ้านใหญ่ครับแบบนี้ ทำให้เข้าบ้านใหญ่ก็รอบขวามือครับแต่ผมว่าน่าจะออกเข้าขวาปะ โดดแล้วครับโดดกลับครับจะโดนบล็อกนั่นแหละครับโอ้โหเขายืนรอบล็อกอยู่แล้วครับ พร้อมแล้วย่อไปเลยว่ะ เนี่ยดูนะครับคนที่แบบว่าเกิดปุ๊บแล้วตะบี้ตะบันที่จะวิ่งเข้าบ้านใหญ่เลยอ่ะเขาจะแทบจะไม่ค่อยมีทางเล่นครับดูนะ เนี่ยครับ เห็นยังครับ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยัง เปรียบเทียบได้เลยครับกับคนเมื่อกี้ที่เขาวนในจุดที่เขาเล่นได้ก่อนเนี่ยครับการที่ตะบี้ตะบันที่จะวิ่งเข้าบ้านใหญ่ เห็นหรือยังครับความต่าง เห็นหรือยัง มันไม่ง่ายครับ มันไม่ง่ายที่ไม่มีใครวิ่งเข้าบ้านใหญ่เลยเนี่ยครับเหตุผล killer พยายามทุกวิถีทางดักทางเพื่อให้เราอยู่ในกรอบของเขา เพราะฉะนั้น เราควรเล่นในจุดแต่ละจุดให้ดีที่สุดจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งจุดหนึ่งแล้วต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่ปุ๊บไม่มีใครเข้าบ้านใหญ่ตะบี้ตะบันวิ่งเข้าไปบ้านเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ความต่างสองเกมที่ผ่านมาเห็นหรือยังครับ อ่ะ เขาข้ามใส่ครับอุ้ย เรียบร้อยดีครับ จะโดนหนึ่งทีไหมครับแบบนี้ โอ้โห นี่แหละครับ เอา โอ้โหเป็นเรื่องเขากั้นใส่ เขากั้นใส่เป็นเรื่องครับแบบนี้หมุนตัว ออม เอ้ยติดกอง เอาสวยไปได้กันเรื่อยๆครับอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆ โดดไหมครับโดดครับระวังโดนดักครับระวังโดนเอ้ยเอ้ย ทำอะไรวะ เอ็กแตบครับตามอยู่ครับ โดนดักครับอย่างนี้โดนดักครับโดนดักครับ โอ้โห ไปต่อครับหนึ่งนาทีครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ บีบครับขอบีบครับ ไปใช้ไลท์ก่อนก็ได้ครับไปใช้ไลท์ก่อนได้ครับไปใช้ไลท์ก่อนได้ครับไปใช้ไลท์ก่อนได้ครับสวยครับ ระวังเขาบีบนะ ไงโอ้โห ไม่มองหลังครับโดดออกมาแล้วไม่มองหลังครับเสียดายครับเอาแล้วครับพับเลยครับแบบนี้จะโดนบีบครับ แบบนี้จะโดนบีบครับ แบบนี้จะโดนบีบครับยังไงครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกินมาสี่สองวิครับ ครับ โดดไม่ทันด้วยครับเอาแล้วครับ โดดไม่ทันด้วยครับสายล่างสุดมีไม้ไหมครับต้องดูครับไม่มีด้วยครับ เป็นเรื่องแล้วครับ สายล่างสุดไม้ไม่มีเป็นเรื่องแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้โหไปยังไงครับ จะไม่ทันเอาครับแบบนี้ จะไม่ทันเอาครับวิ่งยาวๆครับโอ้โห เรียบร้อยครับสามสิบแปดวิ เอาไว้ทำกับ killer มือใหม่หัดเล่นได้อยู่ครับ เขาดักหน้าครับเขาดักหน้าแล้วครับพับไม้ไว้ก่อนครับจังหวะนี้ ไงครับโดดไหมครับโดดเลยครับไปไล่ไล่ยาวๆครับไล่ยาวๆเขาเดินตามมาแล้วครับเขาอยู่ใน phase add-on เดินไวหรือเปล่าครับแบบนี้ เขาวิ่งยาวๆไหมครับวิ่งมาโดดแล้วเอา โห วิ่งกลับมาแล้วโดนหลอกไฟตรงนี้แน่ครับโดนหลอกไฟตรงนี้แน่ครับเป็นเรื่องแล้วครับแบบนี้เป็นเรื่องครับไปเลยครับยาวๆครับ ไปครับ เขาอยู่ข้างในครับเขาอยู่ข้างในครับ เขากลับมาครับเนี่ยเชิงเชิงเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วเป็นเรื่องครับแบบนี้เอ้าได้เข้าได้ครับเข้าได้ครับ ไปต่อครับเอาอย่ายึกยักครับอย่ายึกยักว่าเลือกสักใหญ่เลือกสักอะไรใดสักอย่างครับเฮ้ยแล้วจะกลับมาทำไมอ่ะฮัลโหล โอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับแบบนี้ ยังไงครับเชิงอยู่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 ฉีกเลยแล้วกันครับเอาละครับฉีกมามาไม่มีครับเป็นเนินครับไม่ได้มองครับ อืมยาวๆครับ แต่มีแมทเทพให้เล่นครับน่าจะถึงครับน่าจะถึงครับได้อยู่ครับเอาครับสี่สิบสองวิครับ สี่สิบสองวิครับไปต่อครับไปต่อไปยังไงครับระวังเขาข้ามใส่ครับระวังเขาข้ามใส่ครับอย่างนี้อย่างนี้โดดทันไหมหนึ่งทีไหมไม่โดดด้วยครับเอาแล้วครับ ห้าสิบสี่วิผ่านห้าสิบห้าวิผ่านข้างหน้าไหมยังไม่ได้พังครับ ยังไงครับกระโดดได้อยู่ครับหนึ่งนาทีผ่านครับเอาแล้วครับ ไปต่อครับยืนบล็อกลงประตูไว้ก่อนครับแบบนี้ยืนบล็อกตรงประตูไว้ก่อนระวังเขาบล็อกหน้าต่างระวังเขาบล็อกหน้าต่างนั่นแหละครับ สวยสวยเลยครับแบบนี้ โอ้โหบอกไว้แล้วครับระวังเขาบล็อกหน้าต่างเต็มเต็มครับบ๊ายบายครับผม ไปครับ ไปอย่างไวเลยครับตอนนี้ แล้วโดดกลับไปเขาตีนั่นแหละครับอือ เรียบร้อยครับตรงนี้ตรงนี้น่าจะยากแล้วครับไปต่อลำบากแล้วครับเดินกลับมาแบบนี้ลำบากแล้วครับลำบากแล้วครับไปต่อยังไงครับไปต่อยังไงครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับหลังไม่มองครับยังไงต่อครับหลังไม่มองครับหลังไม่มองครับไปต่อยังไงไปต่อได้ครับเอาเลยครับ นิดเดียวครับไปต่อครับสี่สิบวินาทีผ่านอย่ายืนได้ไหมอย่างนี้ครับโอ้โหยืนรออย่างนี้เขาเก็บบาลัสตายครับเขาเก็บบาลัสตายครับแบบนี้เขาไม่ออกครับเอาแล้วเอาวิ่งเขารู้อย่าเขารู้โดนบล็อกโดนบล็อกโดนบล็อกเรียบร้อยครับแบบนี้ อืม ไปครับ ไปรอบๆมีครับระวังโดนกั้นครับนั่นแหละครับระวังโดนกั้นครับกะไว้แล้วครับระวังโดนกั้น ได้หนึ่งพันสวยๆเลยครับเนี่ยแหละครับ ไม้บ้านฟ้าไม่จำเป็นต้องรีบพับครับไม่จำเป็นครับยืนรอหน้าไม้เชิงกับเขาให้เขาเสียเวลาสักสองสามวิก็ยังได้ครับ ค่อยๆข้ามครับแบบนี้ครับเพื่อเอาไลท์ไว้ใช้ครับนั่นแหละครับ ระวังเขาข้ามใส่ครับนั่นแหละครับกั้นอย่างเดียวครับกั้นอย่างเดียวครับดูครับ จะไปลายไหนแค่นั้นพอครับพับใส่ครับสวยครับทำได้ดีครับถือว่าทำได้ดีครับตอนนี้ครับ สี่สิบวินาทีผ่านครับเอ้าแล้วไปวิ่งติดเฉยเลยครับเป็นเรื่องเลยคราวนี้โอ้โหไปวิ่งติดครับ ทำมาดีๆโดนฟรีหนึ่งทีอย่างนี้เอาแล้วครับจะได้ไหมครับ ในเวลาที่เหลือครับห้าสิบวิผ่านครับโอ้โหไปโยกจังหวะหนึ่งครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ เอาครับ พร้อมแล้วย่อ ย่อแล้วเริ่มไปครับ ไม้ดีนะทำเป็นเล่นครับตอนนี้ โดดเลยครับใช้ไลท์เลยครับใช้ไลท์เลยครับใช้ไลท์เลยแต่ไม้มันถือรอบแบบนี้ครับยังไงครับไม้ไปอยู่รอบอย่างนี้เอาไปอยู่อย่างนี้ไม่ดีครับถ้าอยู่อย่างนี้ไม่ดีครับจะโดนบล็อกครับวิ่งเบียดไว้ครับสวยครับพับเลยครับพับเลยครับเข้าไม้ได้ครับเข้าแมสได้ครับมีไม้มีแมสยังมีหน้าต่างให้เล่นครับแล้วมันกั้นอยู่ครับมันกั้นอยู่โดนเขากั้นไว้ครับโอ้โห ไปเลยครับยาวๆครับแบบนี้ โอ้โห เอาแล้วครับ ยังไงครับจะโดนบล็อกไหมครับจะโดนบล็อกไหมจะโดนบล็อกไหมพับก่อนครับจังหวะนี้ ไปต่อครับสี่สิบวิผ่านครับจะโดนบล็อกหน้าไหมจะโดนบล็อกจนได้ครับ เจ็ดสิบสองใครถามใครถามอยู่ครับเมื่อกี้ว่าเจ็ดสิบสองใช้ได้ไหมนี่ครับได้ไหมครับข้ามัมครับ ไปครับ ไปครับ ได้อยู่นะครับรอบนี้ <coughs> จำเหลี่ยมไม่ดีเขาออกมาตีระวังเอาแล้วครับ พับเลยครับไม่ต้องมีโก้อะไรใดๆทั้งสิ้นครับ โดดครับใช้ไหลอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับแบบนี้อย่าวิ่งเอาจะโดนเขาเก็บบาลาตีอย่างนี้ครับยังไงครับยังไงครับโดนหนึ่งทีเลยครับเข้าบ้านฟ้ายังได้ครับ เขาจะเข้าเฟสเดินไปดักได้ครับแบบนี้ ฉีกครับอ่าครับเอาต้องอ่านใจเลยครับแบบนี้เขาเข้าเฟสเดินไปดักแน่นอนครับแบบนี้ผมกล่าวไว้แล้วครับ เอาแล้วครับโอ้โหฉีกมาอย่างนี้ไม่ดีหรือเปล่าครับฉีกมาอย่างนี้ไม่ดีหรือเปล่ายังได้อยู่ครับวนกลับมาเลยครับอ่านใจ killer ครับวนกลับมาครับสามสิบสี่สิบวิผ่านครับ วนไปยาวๆระวังโดนดักอย่างเดียวครับเดินไหลนอกนิดนึงครับนิดนึงครับนิดนึงการบล็อกโอเคครับแล้ววายไปไป ยังไงพับไม้ปิดบังไปก่อนแต่ยังได้อยู่ครับไปเรื่อยๆครับตอนนี้ไปเรื่อยๆครับโดดไปแล้ววนครับวิ่งไหลนอกบังบังบังทางเขาหน่อยนึงครับระวังเขาบล็อกเอ้ยเฮ้ยบังบังบังดีๆน้องไม่ใช่บังขนาดนั้นเรียบร้อยครับ โดนบล็อกแล้วครับโอ้โห นี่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 กวักมือกวักมือด้วยนี่นี่นี่ นี่นี่นี่อ้าวอ้าวไอเปอร์มึงอะไรของมึงอ่ะ โอ้โหหลอกไปว่ะของจริงว่ะของจริงว่ะของจริงว่ะโดดโดดแล้วมีไหลครับมีไหลอยู่ฉี่ครับมีไหลอยู่ฉี่ครับแผ่นหน้ามีเล่นครับแผ่นหน้ามีเล่นครับเอาแล้วครับสามสิบวินาทีผ่านครับ นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง ไงเอายึกยักยึกยักยึกยักปักกิ่งยึกยักปักกิ่งไม่โดนได้สองตันเอาแล้วครับกวักมือเรียกครับ no score no skill ยังมีไม้เล่นอยู่ก็อาจจะเข้าเฟสแล้วทืบทิ้งไปเล่นแผ่นนี้ได้หรือเข้าบ้านฟ้าก่อนครับ เปิดบ้านฟ้ามายืนบล็อกประตูก่อนไหมครับนั่นนะครับให้ออกเฟสร้อยออกเฟสแล้วโดดหน้าต่างได้อยู่ครับแบบนี้ไปได้อยู่ครับไปได้เรื่อยๆครับ no score เขาจะโดดไหมกลับไปโดดแผ่นนี้ได้ครับกลับไปโดดแผ่นนี้แต่ไม่ได้ไปเล่นบ้านฟ้าก่อนกันมาหนึ่งนาทีผ่านครับเอาแล้วครับ หนึ่งนาทีผ่านครับยืนบล็อกไว้หันหน้ามองฟ้าจังหวะนี้แล้วเซฟไปก่อนโดดไปโดดมาได้หนึ่งวิครับจะได้หนึ่งวิครับไปต่อครับตอนนี้หนึ่งนาทีสิบวิ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ยังไงครับหลอกโดดไปก่อนครับเขากั้นมาแล้วครับข้างหน้าเป็นเนินครับข้างหน้าเป็นเนินครับยังไงต่อครับไปไหนดีครับหนึ่งนาทียี่สิบวิผ่านครับยี่สิบสองวิผ่านโดนตีหนึ่งทีวิ่งเข้ากลางแมปเอาแล้วครับ หน้าบ้านฟ้ามีเล่นครับไม้นั้นเป็นยังไงครับ โอ้โหเข้ารอบนี้ไหมครับ ไปเข้ารอบด้านหน้าครับสี่แถวครับ สี่แถวสี่แถวเขาจะเข้าออกเฟสมายาวๆจังหวะนี้แล้วงกไม้ไปเลยโดนฟามาเดินยัดมาเรียบร้อยเท่านั้นครับ เติงเติ้งไปน้องลุย โดยเด็กก็ดูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยแต่เมื่อวินจะหลง และยืนหน้าไม้ครับยืนหน้าไม้พับก่อนเลยแล้วกันครับ อือหือ ไปไหนดีครับแบบนี้ ค่อยๆข้ามกันก่อนครับค่อยๆข้ามกันก่อน แล้ววิ่งยาวๆครับวิ่งยาวๆครับวิ่งยาวๆครับวิ่งยาวๆอย่างนี้ครับวิ่งยาวๆกาวดักวันแมลงวันโดนไปก่อนหนึ่งทีครับซัมเมอร์วิน สามสิบวิผ่านครับ เอาแล้วครับ อัพเลยแล้วกันครับเอ้ยเอ้ยวิ่งติดเราได้ไหมซัมเมอร์วินยังไงน้องนิดเดียวน้องนิดเดียวนิดเดียวเขาจะบักบล็อกข้างหน้าเขาบล็อกข้างหน้าซัมเมอร์วินเขา แตก และเป็นเจ้าเกวสครับมาดูให้ตึงๆอีกครับจังหวะนี้ครับไปครับ มาดูเจ้าเกวสโชว์ครับ โดนบล็อกก่อนครับจังหวะนี้ โดนเลย <laughs> นั่ง นั่งหนึ่งหนึ่งกันมาทั้งคืนมึงจะมาล้มง่ายอย่างนี้ไม่ได้นะเกส หนึ่งหนึ่งกันมาทั้งคืนมึงจะมาล้มง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะน้องโชว์หน่อยโชว์หน่อยเดี๋ยวเปอร์เล้าตายเลยอย่างนี้ ไอเปอร์เวลาดีสุดนี่ไอเปอร์เล้าตายเลยนะน้องเอาด้วยสวย ไปครับ สี่สิบเอ็ดวิผ่านครับ ตรงกลางแมสมีครับไปต่อครับ โอ้แต่น่าจะวนยังไม่ทันครับวนทันไหมครับอย่างนี้อ่าวนครับตัดสินใจวนตัดสินใจวนครับตัดสินใจวนตัดสินใจวนระวังของสมาตีครับระวังของสมาตีครับดึงจังหวะกันอยู่ครับแบบนี้ไปรอบหน้าบ้านเลยครับหนึ่งนาทีขึ้นแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับ ยังไงครับจังหวะนี้วิ่งยาวๆมามีแมทเทพเรียบร้อยครับโอ้โหโดนทำมาใส่เหมือนกันครับ ตึงครับโฟเซนครับ ไปครับ เอาบ้านฝาทันครับ บล็อกไลน์ทันไหมอ่ะไม่ทันแล้วครับโอ้โห จังหวะนี้น่าจะโดนหนึ่งทีครับโฟเต้น ยังไม่เล่นครับไปต่อครับโอ้โหแล้วไปแต่ไปไหนต่อล่ะครับแบบนี้ไปแบบนี้จะไปไหนต่อครับแบบนี้จะไปไหนต่อครับไปได้ไหมครับเอาแล้วครับโดนไวเหมือนกันครับโฟเต้นพับ save ไปก่อนพับ save ไปก่อนครับเอาแล้วครับไปกันต่อครับโฟเต้น ยังไงครับแบบนี้ไปเว้นแผ่นหน้ายาวๆเลยครับแล้วยืนรอบล็อกไม้ครับยืนบล็อกไม้พับก่อนครับเอาแล้วครับไปต่อครับไปต่อครับเข้าไม้ครับบ้านใหญ่ไม่เข้าครับยืนบล็อกครับยืนบล็อกมันยืนบล็อกไม้ครับยืนบล็อกไม้ครับยืนบล็อกครับยืนบล็อกครับยืนบล็อกครับยังไงครับยังไงครับเชิญกันอยู่ครับเชิญกันอยู่ครับเชิญกันอยู่ครับเอาดิครับเจอกันอยู่ครับยังไงครับยังไงครับเอาแล้วพับแล้วครับ ทืบเลยครับแล้วอย่างนี้จะบล็อกหน้าต่างเป็นเรื่องแล้วครับโอ้โหไปเชิงใส่เขา แต่ละคน โอเคไปครับ เดินยัดมาเลยครับจังหวะนี้ระวังระวังอ้อมมาตีเอาแล้วครับ แล้ววนเฮ้ยวนไม่มองหลังเฮ้ยย่อเฮ้ยไป ไปครับมีไรครับโดดได้ไหมโดดได้ไหมยังไม่โดดครับเขาดักหน้าไหมเขาดักหน้าครับคลิปหายและบันเทิงแล้วครับงานนี้โอ้โห เอาแล้วครับ โดนเชิงตรงนี้แน่นอนครับจะผ่านสี่สิบวิไหมเดี๋ยวดูกันครับเขาเดินใส่แน่นอนผมว่า ผมว่าเขาเดินใส่เอาเชิงอยู่เชิงอยู่ยังไม่โดนครับบ้านฟ้ามีไปยาวๆครับบ้านฟ้ายังมีอยู่บ้านฟ้ายังมีอยู่ไปครับ ยืนหน้าไม้ครับยืนรอหน้าไม้พับเลยเห็นไหมเนี่ยพอพับปุ๊บเขาทืบเลยปุ๊บปุ๊บเลยเห็นไหมต่างกับเอ็กแอร์โฟเซนเมื่อกี้มายืนเชิงยืนเชิงเขาก็ไม่ออกเฟสสุดเห็นไหมเนี่ยเขาอยู่ในเฟสปุ๊บเขาทืบปุ๊บปุ๊บเลยหวานเลยครับเดินตามเลยเห็นไหม เนี่ยไปยาวๆครับ หนึ่งนาทีสามวิเรียบร้อย พร้อมแล้วย่อครับ ผมโซนเหรอ มีแมทเทพให้เล่นครับสวยๆเลยครับแบบนี้บ้านฟ้าด้วยแมทเทพด้วย โดนหลอกมาตีเลยครับเอาแล้วครับโอ้โห เอาแล้ว ยังไงครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับยืนรอหน้าไม้อีกแล้วเขาจะหลอกมาตีอีกแล้วครับแล้วพับใส่ครับวันนี้ไปครับเอ้ยวิ่งอย่างนี้เลยเหรอ ไปครับไป คิดเยอะอายเขา อ่าอ่าคิดดีๆคิดดีๆ อยู่ข้างในครับไปยืนนิ่ง นี่อยู่นี่อยู่นี่ กลับมานี่แล้วครับมานี่แล้ว อยู่นี่แล้ว เชิงใส่กันว่ะ ต่างคนต่างจะเหลี่ยม บล็อกได้ <laughs> โดนเขาบล็อก ไปเลยแล้วกัน <laughs> จะไม่เชิงใส่เขาจะไม่เชิงใส่เขามาดิมาดิ มาดิ <laughs> มาดิมาดิ มาดิ เอาดิ สำรวจเยอะทำไม วัดกันที่หน้างานน้อง สำรวจเยอะทำไม วัดที่หน้างานนอกกูโดนหนึ่งทีแล้วน้อง วัดกันที่หน้างานน้อง สำรวจทำไมเยอะๆ สำรวจทำไมเยอะๆ สำรวจทำไมเยอะๆสำรวจทำไมเยอะๆ โอ้โห เอาครับ สำหรับผมไม่ผมคิดว่าณเวลานี้ผมคิดว่าเนี่ย น่าจะนิ่งที่สุดละ เอทิกเนี่ย ย่า ไปว่ะ โอ้ยไอ้เชี่ยปลายมีดจัดตอนนี้ เรียบร้อยเลยงกไม้ <laughs>